สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V-SERVE Skill Channel กับดิฉันนางสาวศิรวรรณหุ่นแดงเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับหัวข้อเกี่ยวกับด้านการขนส่งอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะก็คือหัวข้อ 10S Safety Transport นะคะหรือว่าคู่มือปฏิบัติการมาตรฐานความปลอดภัยด้านการขนส่งนั่นเองค่ะจะมีรายละเอียดยังไงติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คือคุณสวัสดิ์แซ่ลิ่มค่ะหัวหน้าส่วนขนส่ง v-serve สาขาภาคใต้สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคู่มือมาตรฐานความปลอดภัยของขนส่งคืออะไรคะคุณเปิ้ล
ตรงนี้ผมจะกล่าวให้ฟังนิดนึงนะครับคือคู่มือมาตรฐานความปลอดภัยของขนส่งเนี่ยก็คือเป็นคู่มือปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยกับเรื่องของส่วนของ safety กับการขนส่งทั้งหมดนะครับโดยเราเนี่ย มีด้วยกัน10หัวข้อนะครับโดยเริ่มตั้งแต่หัวข้อที่เป็น ในส่วนของพนักงานขับรถเลยนะครับจนถึง การดูแลรักษาบำรุงรถนะครับแล้วก็การขนส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะคุณสวัสดิ์คะโดยที่ใน10หัวข้อหรือว่า 10S เนี่ยจะประกอบด้วยหัวข้ออะไรบ้างคะ
อย่างนี้นะครับก็คือ S ตัวที่1เนี่ยก็คือ ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับพนักงานขับรถและบุคคลที่3นะครับแล้วก็ S ที่2เนี่ยก็คือ ข้อปฏิบัติของพนักงานขับรถภายใต้การเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ S ที่3เนี่ยก็คือการตรวจสอบสภาพ รถเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ S ที่4เนี่ยก็คือเป็นการตรวจ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่เป็นงานขาเข้าแล้วก็งานขาออกนะครับ S ที่5นะครับก็คือข้อควรระวังความปลอดภัยของการขนส่งสินค้าประเภทต่างๆนะครับแล้วก็S ที่6นะครับก็คือการ ข้อควรปฏิบัติการเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าอันตรายนะครับ S ที่7นะครับก็คือการป้องกันสินค้าเสียหายนะครับแล้วก็ S ที่8นะครับคือการป้องกันโจรและขโมยสินค้านะครับแล้วก็S ที่9นะครับก็คือ ปฏิบัติการเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ S ที่10ก็คือ ศูนย์ call center ของเรานะครับเป็นศูนย์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามรถขนส่งแล้วก็สินค้านะครับ ครับสำหรับหัวข้อ 11 ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับทางบริษัท V-Serve เนี่ยได้ให้ความสำคัญในทุก หัวข้อเลยนะครับทีนี้จุดเด่นของบริษัท V-Serve นะครับก็คือเรามีระบบ e-call center นะครับที่ทางลูกค้าเนี่ยสามารถ ตรวจสถานะสินค้าแล้วก็สถานะของรถได้แบบเรียลไทม์นะครับ
ค่ะมีความน่าสนใจมากเลยนะคะในส่วนของระบบ e-call center ของทาง v-serve ยังไงเนี่ยอยากให้คุณสวัสดิ์นะคะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบนี้และการทำงานหน่อยค่ะ
ได้ครับระบบ e-Call Center นะครับเป็นระบบที่ทางลูกค้าเนี่ยสามารถตรวจสอบสถานะสินค้าของลูกค้าได้ แล้วก็รวมไปถึงการติดตามสถานะของรถขนส่งสินค้านะครับ ตรงนี้ทางเรามีพนักงานคอย standby ไว้อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หากลูกค้าเนี่ย สนใจอยากจะสอบถามเรื่อง สินค้าของลูกค้าเนี่ยว่าเป็นยังไงถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ
สำหรับการนำเข้าข้อมูลของลูกค้าสู่ระบบ e-call center เจ้าหน้าที่จะอ้างอิงข้อมูลจากเอกสารใบจองรถ ในส่วนของหน้าตา e-call center ภาพรวมทั้งหมดจะประมาณนี้นะคะ โดยตัวอักษรสีเขียวจะแสดงสถานะที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวอักษรสีแดงจะเป็นการแจ้งเตือนเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะมีการอัปเดตสถานะการทำงานอย่างสม่ำเสมอ จนกว่าจ็อบงานนั้นๆจะดำเนินการเสร็จสิ้นครบทุกขั้นตอนค่ะ
ระบบนี้ยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงของตู้สินค้าของลูกค้าที่อาจจะตกเรือได้นะครับ ระบบมีการเชื่อมโยง GPS ของรถบรรทุกนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ย ทราบสถานะของรถตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการขนส่งของบริษัท v-serve นะครับทางลูกค้าจะได้รับคู่มือปฏิบัติการมาตรฐานขนส่ง ทุกรายนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่า ทางบริษัทเนี่ยได้ปฏิบัติตามคู่มือมาตรฐานอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านวิทยากรนะคะคุณสวัสดิ์แซ่ลิ่มที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับ EP หน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-Serve Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ